สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ คุณได้อัศวินถือถ้วยกลับหัว ส่วนเขาเป็นสี่เหรียญนะคะสำหรับคนโสดนะคะ วันนี้อาจจะได้เจอนะคะ คนที่ เอ่อ จะเข้ามาเป็นแฟนคนต่อไปของคุณ แต่ว่าคนคนนี้เขามีแบ็กเกจเยอะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยอกหักมาก่อนนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อคุณเจอเขาเนี่ย คุณสองคนจะมีความเข้ากันได้อย่างมากเลย ได้ไพ่ chemistry นะคะ ยังไงก็ลองเปิดโอกาสดูแล้วกัน ตัวคุณไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เขาก็ไม่ค่อยพร้อม ไม่มองว่าคุณทั้งคู่อยู่ในสถานะเดียวกันนะ ก็คือว่าเหมือนเป็นคนที่เคยอกหักมาก่อนแล้วมาเจอกันน่ะนะคะ แต่คนเนี้ยนะจะเข้ากับคุณได้มากกว่าคนอื่นๆที่ผ่านมานะคะ จักรวาลให้พลังงาน Ask Your Angel ซึ่งแปลว่าการขอพร ถ้าใครยังไม่เจอก็ขอพรได้เลยให้ได้เจอเนื้อคู่นะ คุณก็จะสมหวังนะคะ ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วในตอนนี้หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ โอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจในวันนี้มีนะคะ แต่ว่าต้องใจเย็นๆนะคะ คือ chemistry เนี่ยบ่งบอกว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่นะคะ ความเข้าใจยังมีอยู่แหละ แต่ว่าแฟนคุณก็คิดมาก ตัวคุณเองก็น้อยใจ ดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากความสัมพันธ์ราบรื่น วันนี้ถ้ายังคุยกันไม่รู้เรื่องผ่านไปก่อน เดี๋ยวรอพลังงานให้มันดีกว่านี้แล้วค่อยคุยก็ได้ แล้วก็อย่าลืมขอพรจากจักรวาลด้วยนะคะ คุณจะสมหวังนะ